สวัสดีนะครับ สวัสดีเพื่อนเพื่อนพี่ๆทุกท่านนะครับ วันนี้อยู่ผมเช่นเคยประคำบางน้ำนะครับ อันนี้เป็นพอดีว่าเพิ่งเช่าพี่ท่านหนึ่งมานะครับ อันนี้เป็นเหรียญเสมาแปดรอบหลวงปู่ทิม หลายๆคนก็งงว่าเฮ้ย นี่เนื้ออะไรทำไมดำๆแล้วอาจจะเป็นเนื้อทองแดงไม่สวยหรือเปล่า แต่เราคุยตรงๆครับ อันนี้คือเนื้อนวะนะครับ เสมาแปดรอบหลวงปู่ทิมอันนี้เป็นเนื้อนวะนะครับ แบบไม่ลงยานะครับ อันนี้เป็นเนื้อนวะแบบเพียวๆนะครับ ก็จะแพงกว่าเนื้อทองแดง นะครับ นี่เดี๋ยวแกะออกให้ดูกันเนื้อทองแดงสวยๆก็แสนกว่าบาทนะครับอันนี้ก็สวยใช้ได้ อันนี้นะครับสวยๆก็สองสามแสนนะครับ ถ้าเป็นเนื้อนวะถ้าสวยๆนะครับ นี่ก็อันนี้จะเป็นเนื้อนวะ ดูยังไงเนื้อนวะบล็อกเนื้อนวะง่ายๆครับ เราแยกกันที่เนื้อใช่ไหมครับ แล้วก็อย่างต่อไปนะครับ ตัวอุตรงนี้เนี่ย นะครับ ตรงตัวยันตรงนี้เนี่ยนะครับ จะมีเส้นขีดขึ้นไปฟึบฟึบตรงในซอกยันนะครับ เดี๋ยวดูกัน เห็นไหม อ่า ชัดเจน อันนี้คือบล็อกนวะนะครับ นี่แล้วเนื้อนี่นวะชัดเจนดูง่ายๆ องค์นี้ฝุ่นๆเลย เห็นไหมครับ นี่ตัวยันนะครับ ตรงซอกตรงหัวตรงนี้มีขีดข้างในซอกปึ๊กๆขึ้นไปนะครับ โอ้โห ชัดเจน ชัดเจนครับ อันนี้เป็นเหรียญเสมาแปดรอบเนื้อนวะนะครับ จะไม่ใช่เนื้อทองแดงนะครับ แบบนี้ไม่ใช่เนื้อทองแดงแบบไม่สวยด้วยนะครับ อันนี้เป็นเนื้อนวะนะครับ หน้าตาง่ายมากนะครับ จมูกโด่งตรงนี้สวยนะครับ ก็จะมาโด่งขึ้นมา หน้าตาคมชัดเจนนะครับ ในซอกตาต่างๆ เดี๋ยวผมซูมให้อีกนิดนึงแล้วกัน อันนี้มีฝุ่นๆเกาะอยู่เลย นะครับ เป็นรุ่นที่แกะบล็อกได้คมชัดเจนเห็นไหมครับ หน้าตาจมูก เส้นหน้าผากนะครับ นี่คมชัดเจนทุกอย่าง นะครับ ตรงพื้นถ้าสังเกตง่ายๆ จะเป็นพื้นที่เรียบตึงนะครับ แล้วก็มีเส้นสาดวิ่ง นี่ จะมีเส้นสาดตรงพื้นนะครับ นี่แล้วจุดต่อไปตรงคอตรงท่านนะครับ ตรงคอ เป็นเส้นคมชัดเจนนะครับ แล้วก็แขนต่างๆ วงแขน เส้นริ้วจีวรนะครับ การแกะบล็อกนี่ชัดเจนมากๆ เหรียญรุ่นนี้ไม่เบลอนะครับ คมกริบเลย เห็นไหมดูการแกะบล็อกคมชัดเจน พื้นผิวเรียบเนียนตึง มีเส้นสาด ตรงพื้นเหรียญ แล้วเม็ดกากพวกนี้เป็นเม็ดคมๆไม่เบลอนะครับ เม็ดกากพวกนี้เป็นเม็ดคมๆไม่เบลอนะครับ ต้องไม่เบลอนะครับ ต้องพูดกันจริงๆ นี่ครับ นี่เข่าท่านนะครับ นี่ เห็นไหมตรงพื้นนี่มีเส้นสาดเห็นไหมแล้วจะมีเม็ดกาก ตามพื้นเห็นไหมครับ ผนังใต้อย่างนี้คมชัดเจนนะครับ ตึงคมนะครับ ผนังตั้งเป็นสันนะครับ นี่ตะขาผนังตรงพื้น นี่ดูเส้นสาดเห็นไหมครับ ตรงพื้นเหรียญ แล้วรอยการแกะกระหนกเห็นไหมครับ กระหนกด้านล่างสุดนะครับ เห็นไหม โอ้โห ดูรายละเอียดความคมชัดนะครับ เราไล่ให้ทีละจุดเลย ซอกคมลึกคมชัดเจน แล้วดูกระหนกครับ อันนี้เนื้อนวะนะเนี่ย อันนี้เนื้อนวะนะจ๊ะ นี่จะมีผิวไฟเนื้อนวะบ้าง สวยดี เดิมดี นี่เห็นไหมมีเส้นสาดเห็นไหมครับ เนี่ยตรงพื้น แล้วก็ตรงการกระหนกเนี่ยแกะเต็มเลย เส้นสาดเต็มเลย ทั้งเกิดจากธรรมชาติของปั๊มปั๊ม แล้วก็จะมีพวกการแกะกระหนกที่คมชัดเจน เกิดจากการแกะบล็อกแม่พิมพ์ นะครับ ในพื้นตึงเรียบเนียนนะครับ พื้นตึงเรียบเนียนคอหูจะเล็กๆนิดนึงนะครับ คอหูจะเล็กๆนิดนึง แล้วก็ซอกต่างๆ เห็นไหมเม็ดกากพวกนี้คมชัดเจน เป็นเม็ดๆเลยนะครับ เม็ดกากเป็นเม็ดๆเลยนะครับ นี่ เส้นสาดตรงซอกเห็นไหมครับ ชัดเจนหมดนี่ครับ นี่ดูการแกะกระหนก คมกริบ ลึกคมชัดเจนกริบหมดนะครับ เส้นแกะบล็อกแม่พิมพ์ต่างๆ ชัดเจนหมด พลิกมาด้านหลังครับ แล้วไปแบบช้าๆ ห้องนี้จริงๆไม่ค่อยอยากจับเหงื่อมือผมเยอะ ไม่รู้เป็นคนทำไมเหงื่อมือเยอะก็ไม่รู้นะครับ เนี่ยนะครับ พยายามจับระมัดระวัง คอหูจะเล็กๆหน่อย นะครับ แล้วก็พื้นผิวเขาตรงหูเนี่ยตึง แล้วก็รอยรูหูเจาะเป็นธรรมชาติ ปิ้นเล็กน้อย นะครับ แล้วแต่องค์นะครับ เห็นไหม ทรงคอหูธรรมชาติเลย เห็นไหมครับ แล้วตรงพื้นมีเส้นสาดเต็มเลย เหมือนกันครับ เหมือนกับเนื้อทองแดง เห็นไหมครับ พวกบล็อกที่มีจุดอยู่ด้านใน พื้นตึง เส้นสาดเต็ม นะครับ ในซอกยัน เดี๋ยวผมให้ดูกัน เดี๋ยวดูพื้นธรรมชาติก่อน นี่ดูเนื้อนวะครับ ชัดเจนมากๆ ไปกราบเลยดูครับ นี่ แล้วที่ระลึกนะครับ ฉลองอายุครบนะครับ แปดรอบ เลยเรียกว่าเหรียญเสมาแปดรอบนะครับ นี่หลวงพ่อทิมมหาไร่ปีสองห้าหนึ่งแปดนะครับ นี่เส้นสาดเต็ม ซอกตึงคมชัดเจนหมดทุกอย่างเห็นไหม และตรงพื้นเนี่ยครับ ตัวหนังสือเหมือนกันเลยครับ จะมีแยะๆตรงพื้นแยะๆพวกนี้คมชัดเจนนะครับ แยะๆพวกนี้คมชัดเจนนะครับ เห็นไหม แต่ถ้าใช้มาก็อาจจะตื้นบ้าง เพราะเกิดจากการใช้งาน เหรียญนี้มีปั๊มขยับ นิดนึงบ้างนะครับ มีจะมีปิ้นนิดนึงบ้าง นะครับ เห็นไหมจะมีปิ้นนิดนึงบ้าง นะครับ แล้วก็เส้นสาดเต็มเลย แล้วล่องยันในนี้สำคัญ ตรงนี้เราบอกกันไปแล้วว่าบล็อกนวะนะครับ ง่ายๆเลย สองขีดขึ้นมาอย่างนี้ เป็นขีดข้างในขึ้นมาอย่างนี้ แล้วเอียงดูครับ ดูล่องยัน โอ้โห ตึงคมนะครับ ล่องยันตึงคมนะครับ นี่ผมไล่เพราะว่าเป็นพระที่เจอบ่อยมาก เป็นพระยอดนิยม พระหลักแสนยอดนิยม ต้องพูดอย่างนี้ เอาว่าสวยๆหลักแสนยอดนิยมเนี่ย พระรุ่นนี้เนี่ยติดท็อปด้วยกันตลอด หลายหลายปีเลย นะครับ ซื้อง่ายขายคล่อง พระเล่นง่ายเข้าใจง่ายนะครับ พยายามทำคลิปให้มันชัดเจนนะครับ จะได้จารึกไว้ฟรีดูฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ มีขอบปิ้นบ้างเห็นไหมครับ ตรงพื้นมีเส้นสาดเส้นสาดที่วิ่งอยู่ตรงพื้นเห็นไหมประกายออกประกายออกนี่เขาเรียกว่าเส้นสาดเห็นไหมในซอกก็จะมีสาดบ้างนี่เกิดจากรอยปั๊มต่างๆนะครับ นี่เห็นไหมเต็มไปหมดเลย แล้วพลิกมาด้านข้างนะครับ ด้านซ้ายมือขององค์พระเริ่มจากคอหูเหรียญเริ่มบนก่อนนะครับ คอหูนะครับ นี่ดูรอยตัดตัดหักนะครับ นี่ ดูร่องตัดจะละเอียดละเอียดนิดนึง อันนี้นวะนะจ๊ะ ต้องย้ำกันอีกรอบหนึ่ง ธรรมชาติคล้ายๆกับทองแดงเลยนะครับ ส่วนใหญ่ผมไม่ได้จำร่องนะ เหรียญรุ่นนี้เนี่ยเป็นไรไม่รู้ ไม่ค่อยได้จำร่อง แต่จำธรรมชาติเอา นี่รอยตัดแตกพวกนี้ธรรมชาติเลย ธรรมชาติมากๆนะครับ ด้านด้านขวามือขององค์พระนะครับ เริ่มจากหูเห็นไหมตรงตรงหูเนี่ย ด้านขวามือเนี่ยนะครับ ด้านข้างหันหน้าเข้าตัวพระ ด้านขวามือของตัวพระต้องพูดอย่างนี้ดีกว่านะครับ ด้านขวามือของตัวพระเนี่ยนะครับ เนี่ยตรงเริ่มจากคอหูหูเนี่ยเห็นไหมเป็นร่องๆเลย แล้วก็ตัดลงมานี่ นี่นะ ชอบครับ ลงดีเทล บางทีผมไม่ชอบพระที่อื่น ผมก็เปิดคลิปตัวเองนะครับ เพราะว่าลืม <laughs> นะครับ ไม่ใช่หรอก บางทีเราก็ต้องทบทวนนะครับ นะ เราต้องทบทวนความจำ ทบทวนความรู้ตลอดเวลา ไม่สามารถที่จะ โอ้โห จำได้ทุกอย่างแม่นยำตลอดเวลา ก็ต้องทบทวนเพื่อการพลาดนะครับ นะ ให้ทำทุกการลงทุนมีความเสี่ยง ทำไงให้น้อยที่สุด แล้วก็ใครที่มีพระยินดีรับเช่านะครับ พระเครื่องหลวงปู่ทิมเกือบทุกรุ่นเลยนะครับ มีอะไรมีราคาเยอะแยะนะครับ แล้วก็อย่างรุ่นนี้ถ้าเนื้อทองแดงก็หลักแสนสวยๆเป็นแสนนะครับ ถ้าอันนี้ก็สองสามแสนนวะนะครับ ถ้านวะลงยาก็หลายแสนนะครับ เนื้อเงินลงยาก็หลายหลายหลายแสนนะครับ ก็ถ้าในมีเนื้อทองคำก็หลักล้านยินดีรับเช่าหมดนะครับ ถ้าในมีส่งรูปมาทาง ไอ ดี ไลน์ เอส ไอ เค แล้วก็เลขเจ็ดเจ็ดตัวตามที่ขึ้นอยู่นี้ได้เลย หรือเอามาดูที่ร้านที่พันทิพย์งามวงวานชั้นสามตึกลิฟต์กลางก็ได้นะครับ แล้วเจอใหม่คลิปต่อไปครับ บ๊ายบายครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ ถ้าเป็นความรู้ครับ ขอบคุณมากครับ